บัดนี้ก้าวถึงกวกบ่มีเวียกมีงานแล้ว ออกไปตำตรงให้ตรงหน้าหากินเหล้ากินยาเบ้านัวหัวมวนหาแนวอยู่แนวกินไปซั่นละ มื้อนั่นก็บ่ได้หาหยังดอก ข้าจะคุยกัน ห่วงแต่จูบปากน้องอุบลนี่ละสาวอุบลนี่ละ ตาเว้นคอยว่าก็หิวข้าวแล้วว่าเด้ห้วย ลูกพี่เฮงไหนห้องแม่บ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่นี่แม่ท่าน บ่ทันกินก็หากินนั่นตัวพะนะ มันสิยากว่าสามแนวกินซื่อๆคิดไว้แล้วหาไก่ต้มพะนะเพิ่นว่าหาทางใดล่ะบาดเดียวท่านว้ายมันสิอึดมีแล้วเนาะสาไก่ซื่อๆซั่นแม่นบ่น้อยว่าขึ้นเฮียนพยาบาลเด้อบาดเดียวท่านเฮ้ยมันสิขึ้นยากตาเฮียนพยาบาลเฮาก็นั่งอยู่ตารางตัวท่านโอ้สบายไปหาไก่ต้มมื้อนี่พะนะสบายท่าน แนวไว้แล้วมื้อเช้านี่ตอนเฮามานั่นนะท่านฮอดยามก็เลิกลาพาจากกันแล้ว วงสนทนาจกตาพาเพิ่น ไปๆมื้อนี้ต้มไก่เฮาเอ้อ หิวข้าวหิวข้าวท่านหิวทุกคนแล้วท่านจักแนวใดดอกเว้ยท่านพากินแต่น้ำมันบ่นะ ว่าแล้วก็ว่ากันโค้งห้วยเตาเวียท่านแล้วทางเมื่อบ้านมันก็มีเถียงหน้าหลังหนึ่งนะเฮ้ยซองหน้าซองหลังนี่นี่นี่เถียงนี่ล่ะท่านไก่หลายไก่กูนี่ล่ะบ่ต้องห่วงท่านเดี๋ยวกูพาไปเอาพะนะ กูเลี้ยงไว้ตัวพะนะนั่นเด้อเข้าทางนั้นเด้อพะนะโอ้ยหัวหน้าหมู่คักแท้ๆพ่อใหญ่งาบ เอ้ามึงเฝ้าทางพ่ออีนิ่งมานะห่วยคือว่าไก่เจ้าของคือบอกเฝ้าทางบาดนี้ท่านเออนะญาติเมียกูมามานะ หมาบ่กัดบ่เราคือหลายตัวเถอะโอ้ยมันบ่กัดมันลึงกูแล้วกูมาดูอยู่บ่ต้องห่วงว่าท่าน เพื่อนน่ะยืนอยู่กับพ่อไอ้นิ่งพูดนั่นว่าแล้วลูกน้องเพิ่นก็มนเข้าไปโลกไก่แล้วว่าดิหาเอาหาเอาท่านกูว่ามันมีไก่แม่ฟักอยู่หันอยู่ละพอนะเคยมาเบิ่งอยู่พอนะ สายจอบสายแนมก็หลายเด้อโดนแต่ว่าออกมาแล้วว่าดิเออนั่นล่ะตัวนั้นล่ะตัวเหลืองๆนั่นล่ะดิละกูเบิ่งไว้ว่าท่านโอ้ท่าน ได้การแล้วว่าเดียวพอนะ ได้ไก่แล้วก็ไปเท่าแล้วนี่ละท่านไม่อย่างเรากูเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วพอนะ ได้ไก่แล้วบัดบ่มีหม้อมีหยังว่าหุ้ย ไปเอาแม่ป่านี่อุ้ยเอาหม้อท่านเอาแนวมาเฮ็ดน้ำท่านพริกเกลือปลาแดกมาพริกปักไผ่คนนั้นเอามาว่ารสแนวใดเป็นแต่ใส่นะ ผู้หนึ่งหาอุปกรณ์อยู่พวกนึงก็ย่างเมียก่อนแล้วว่านี่ หมาจังว่าจะท่านอีว่านี่แล่นใส่วู้วู้วู้ท่านว้ายท่านหามันใกล้หมา มันหันมันคือคนอยู่นะ คนแล้วไปปักหลักอยู่ในป่าหมดแล้วว่านี่หมาก็ไปน้ำนี่หมาพี่ว่าตัวเดียวนะมันหันไล่กัดกูสวยปอบมึงเอ้ย หิวข้าวหิวน้ำก็เฮ็ดอยู่หันแล้วเฮ็ดหยังกินละเฮามื้อเนี่ยพะนะขัวขัวท่านเนาะลูกพี่ท่านเออขัวขัวพะนะ ขัวแซ่บๆน้อยๆเข้มๆเบิ่งทางดีๆแน่เราท่านมีคนมาให้กูยากอีกเด้ขึ้นเฮียนบ่ได้บ้านตายได้สู้ท่านกู แฮงบ่ทันในบ้านเขาอยู่พะนะ แง่งดีๆเบิ่งทางดีๆแน่ล่ะพะนะกูบ่อยากนอนบ่ได้ได้ฮ่องกงแฮงบ่ทันได้เอาบุญบังไฟอยู่ท่านเพิ่นว่าว่าดังฟืนดังไฟขึ้นก็ต้มน้ำไว้แต่ลกขนตัวว่าดิ เราเหลือนิดๆหน่อยๆก็โอ้ก็พอได้แก้มอยู่ได้ล่ะชีวิตเนาะมันนอกจังซี่ละ ว่าม่วนก็ม่วนว่าลำบากก็สิลำบากอยู่ล่ะไผบ่มัก แล้วก็คั่วเอาแล้วบ่นั่น เอาลูกพี่ไงก็สั่งลูกน้องไอ้ขึ้นเถอะก็ไม่เด้อจอบทางไงคนมาเห็น เห็นว่าในโกกะล่างมึงขึ้นไปเถอะหัน แง้มทางได้ดีบักนี่เป็นผู้คั่วเฮ็ดแซ่บๆนัวๆแนมทางซอยกันบักนี่ขึ้นกกไม้มึงจะเริ่มนะซองทางได้ดีนะอุ้ยขอบอกนะคนนั้นไปละใกล้สุกไปไว้มันเลียปากพร้อม นั่งไปน้ำเมากันไปน้ำมึงอย่าลืมนะฝืดขึ้นกกไม้นะซองทางนะตำรวจเหลื่อมเล่าแหงตกงานอยู่ช่วงนี้ขึ้นไปงาคุกเออขึ้นไปเทิงงาเข้าอีกจังเห็นไก่พะนะ ครับลูกพี่พะนะ <laughs> ลูกน้องมันก็เลยขึ้นไปสูงๆอยู่ต่ำมันเห็นไก่พูนงาพุ่นพะนะเที่ยวงานบนกับเบ้านอนสอนง่ายอยู่ตัวล่ะบอกง่ายใส่ฟังแต่ละคนนี่ เราก็เฒ่าแล้วเนาะเราเป็นโจรเฒ่า <laughs> ขี้ขโมยเฒ่าโอ้ยไอ้ที่สุดแล้ววะได้ไปคุ้มมันไหลท่านใช่ละบักนั่นท่านเออสบายปลอดภัยละเขาเมื่อนี่ท่านทางผู้ขึ้นก็ขึ้นบ่ทันได้ฮอดงาว่าอยู่เออทางนี้ก็อ่ะถูเคลียร์ดีๆเบิ่งดีๆเบิ่งทางซอยกันนี่เคลียร์เบิ่งไงเคลียร์ไม่น้ำแน่ย่ามแล่นนี่มันจะมาขวางขาจะขวางลม <laughs> อ่ะสบายแล้วลูกพี่มาเนี่ยอู้เห็นไกลขนาดเลยมาเนี่ยพะนะเอาพวกเฮาบาดนี้ลุยบาดนี้ ขัวไว้หันละข้าวเดียวก็สุกท่านกินเหล้าท่าว่าท่านน่ะอู้แต่แซ่บอยู่ว่าถือกินเหล้าเนาะว่าท่านโอ้ใส่ลูกพี่เบิ่งเนี่ยโอ้ หอมห่วยๆเลยเนาะไปนะ โอ้จุดตั้งเรื่องเห็นไก่ขนาดเลยว่าท่านซองเห็นหอนหน้าผู้สาวว่าท่านเออให้มึงเบิ่งผู้สาวอยู่คันบักวาบเนี่ยพะนะตำรวจมาแล้วมึงบ่ต้องลงเด้อนั่งเรื่องหันเลยพะนะเอากินเหล้าท่าบาดนี้เดี๋ยวก็สุกข้าวเดียวว่าท่านให้มันที่น้ำบกๆหลายๆก่อนถือกินใหม่จักหน่อยว้ายก็แซ่บคักไว้พะนะ บอกซ่ามาใส่เนาะเขาปลดล็อกเมื่อวานนี่ กินไปคุยกันไป ผู้ทางนี้ก็กินเหล้าผู้อยู่ทึกกกไม้ก็เลี้ยวเบิ่งหมอไปนำมันล่ะเพราะแต่น้ำมันบกก็เลยฮ้องบอกหมู่บาดนี่คนพะนะฮะอีหยังก็ขึ้นบอกหมู่คนหมอนะคนคนคนพะนะฮะคนมาพะนะพะนะเลี้ยนเฮาพะนะยิบซอยกันเร็วๆไปเลยบาดนี้ตำรวจมาแล้วพะนะเลี้ยนเท่าแล้วบาดนี้เว้ยไม่หยังละบาดเนี่ยพะนะเอิ้นนำกับบ่ทันบาดนี้ พอตอนลงมาจากกกไม้สงสัยเอ้ามันคือแดนบาดนี้ท่านเพราะแม่นตำรวจมาบ่ฮู้ท่านว้าย